ภรรยาผมซัก
มี
ผู้หญิงอย่างเธอต้อง
ป๊า
โนโอ้คุณภรรยาผมซักผ้าอยู่ แล้วก็จะกวาดจะถูล้างจานตามหนุ่ย
อี
คิดถึงเหลือเกินไหม คิดถึงเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเธอได้ยินฉันไหม
พอคอยฟังเพลงใครก็จะบอกเพลงคนนั้น
มี
ผู้หญิงอย่างเธอต้องโดนตบสั่งสอนจะได้ไม่ออดไม่อ้อน ไม่ต้องไปนอนกับพวกคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ร้องพวกอาราบัมเลย
เออ
อืมมี
เอาเพลงแบบนี้
กรุณาอย่าเทียงคำสั่ง
เอาเพลงป้าป้า
โอ้คุณภรรยาผมซักผ้าอยู่ แล้วก็จะกวาดจะถูล้างจาน
มี
กรุณาอย่าเทียงคำสั่งของเมียจะเกลียบ
ป๊า
โอ้คุณภรรยาผมซักผ้าอยู่ แล้วก็